สาวริมานกปะทะไก่พระเจ้าศักดิ์สิทธิ์เลือดอย่างเยอะโคตรลูกเจี๊ยบไซย่าหูยออร่าทองสว่างเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใน part นี้เราก็มาอัปเดตเรื่องราวกันต่อซึ่งในตอนนี้พี่ก็ได้เก็บเลเวลนี่จนเลเวล หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย กันแล้วนะอีกประมาณห้าร้อยเลเวลเราก็จะเป็นเลเวล สองหมื่น ใช่ไหมเงินเดิมพันจากเจ็ดล้านนี่น่าจะมีการเพิ่มขึ้นนี่จากแบบนี้เลยนะไม่ใช่เจ็ดล้านสิเจ็ดสิบล้านนะผมน่าจะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยล้านหรือเปล่าอันนี้นี่ขอเดาเอาละกันและในตอนนี้เก็บตังค์ได้ เจ็ดแสน กว่าล้านก็ประมาณครึ่งทางของการอัปเกรดลิงไก่ไซย่าเป็นเลเวลห้าแม่สำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะใช้เจ้าไก่ระดับ S บวกทั้งหลายในการต่อสู้ออนไลน์ในวันหยุดแม่ตอนนี้นี่อุ้ยผู้เล่นก็ ห้าพัน หกพัน ช่วงนี้นี่น่าจะผู้เล่นประมาณนี้ตลอดเลยนะสงสัยทุกคนกำลังรอคอยอัปเดตอยู่อัปเดตมาเมื่อไหร่ผู้เล่นน่าจะกลับมาเหมือนเดิมมาแล้วเพื่อนเจ้าสุดยอดไก่น้อยการต่อสู้ไปเป็นหมื่นครั้งนี่โคตรจะเยอะโอ้โห เจ้าไก่แผงคอสิงโต สุดยอดลูกเจี๊ยบไซย่าปะทะเจ้าไก่แผงคอสิงโต โอ้ยเนื้อนี่อวบอ้วนน่ากินเหลือเกินมาเป็นอาหารฉันซะเถอะยาโอ้โหทีเดียวจอด เป็นผุยผงที่เลเวลนี่สุดยอดเดี๋ยวตอนนี้นี่เราก็ค่อยๆไล่ แม่ทีละตัวไปเลยละกันนะมาไก่กล้ามร้อยเปอร์เซ็นต์กันบ้างครับผมเปลี่ยนด่านซิตัวไหนก็น่าจะชนะเดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้จะมีใครที่แม่เทพๆกันบ้างเอาละเจ้าไก่กล้าม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไก่ผู้คุมน่าจะโดนทุบยับไก่กล้าม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ผู้คุมเกมว้าวนายนี่สุดยอดเอ้ยหวัดดีเอ้ยใจเย็นนะเพื่อนเดี๋ยวจะส่งลงนรกเอาไป แม่ทุบอย่างว่องไวจริงๆ level up นี่เลเวล หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหนึ่ง เปลี่ยนตัวครับผมสาวริมานกตัวนี้นี่ไม่มีใครแบบว่าเอาชนะได้ง่ายๆเจ้าสาวริมานกพร้อมลุยโอ้โห ปะทะไก่พระเจ้าสุดยอดสาวริมานกปะทะไก่พระเจ้าศักดิ์สิทธิ์เลือดอย่างเยอะทีเดียวนี่อาจจะไม่ตายลุย เพลิงเผาผลาญหูย ไม่ตายง่ายๆพระเจ้าสลายเป็นผงเฮ้ยตัวนี้ก็สง่างามเหมือนเดิมแม่ถูกใจเอาละคราวนี้นี่ไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมลุยคริสต์มาสไปเลยเพื่อนต่อให้หิมะตกฉันก็ไม่หนาวแม่กล้ามแน่นขนาดนี้โอ้โห คุณป้าซุบซิบแม่อยากจะอัดให้ล่วง ไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ซุบซิบอุ้ยวันนี้นี่เจอแต่คนเลเวลยี่สิบแม่เก่งๆกันทั้งนั้น จัดหนักกันหน่อยเพื่อน ดีดกระสุนเข้าลำคอไป เลิกบ่นซะ สะใจกันเลยทีเดียว สามร้อยสิบหก เอ็กซ์ พี ต่อไปหน่อยสิ ดูสิ นี่ไก่โฮคังเงะ เจ้าตัวนี้หลังจากปลดล็อกมาก็แม่โคตรเก่งโคตรเทพ ชนะ สามสิบสาม แพ้ สอง ครั้ง ไม่มีตัวไหนล้มได้ง่ายๆแน่นอน เจ้าไก่โฮคังเงะปะทะหมอผี โอ้ย ความต่างของเลเวล ไก่โฮคังเงะปะทะเจ้าไก่แดง แม่ไก่หมอผีหวัดดีเพื่อน ไม่ค่อยได้ทักทายกันเลยนะเนี่ย เป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่ค่อยได้พบเจอเลยเพื่อน นี่ปาดคอ กระสุนทำลายล้าง กลายเป็นผุยผง ตอนนี้ตัวต่อไป อายัมอาคาชุกิ เล่นนิดหน่อยละกันนะ เผื่อมีคนคิดถึง โอ้โห เจ้าทีเจไก่เหลือง เจ้าไก่เพนปะทะเจ้าไก่เหลือง เดี๋ยวจะต้องซัดให้จมลงไปในทราย นายจะต้องพ่ายแพ้ให้กับฉัน ลาก่อน พลังคลื่นใต้น้ำ โอ้ย กว่าจะล่วงนี่เสียเวลา level up กันอีกแล้วจ้า สุดยอด หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสอง ยังไม่ค่อยจะพ่ายแพ้ ไก่เดมอนฟ็อกนี่ก็เออเล่นนิดหนึ่ง เจอคู่ต่อสู้โหดๆหน่อย อุ้ยสถิติไม่เคยพ่ายแพ้จริงๆ อุ้ยเจ้าไก่ดำ เจอกันหน่อยเพื่อน เจ้าไก่เดมอนฟ็อกปะทะเจ้าไก่ดำ เดี๋ยวจะเอาให้ตัวกระจุย ทักทายยังไงดี นี่แกจะต้องน็อกเอาท์ ว้าว เสียบให้กลายเป็นไก่เสียบเฮือ ดำแทบมองไม่เห็น กลมกลืนไปกับรางรถไฟเลยเมื่อกี้ คราวนี้นี่ นี่เจ้าไก่ไซตามะหนึ่งหมัด สั่งสอนทุกคนที่พบเจอ อุ้ย สถิติชนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งแม่เลขสวยสุดๆ ไก่เหลืองอีกแล้ว โอ้โห อุ้ย ฉันนี่ powerful ที่สุด อุ้ย ตายซะเพื่อน พลังหมัด โอ้ย อย่าลืมทักทาย โอเค งั้นตอนนี้ถึงเวลาของไก่มังกี้ดีรูฟี่กันบ้างครับผม มา ไปเลย โอ้โห เจ้าไก่เอเลี่ยน ไก่มังกี้ดีรูฟี่ปะทะเจ้าไก่เอเลี่ยน อืม เดี๋ยวจะต้องโดนสั่งสอน เฮ้ยหวัดดีเพื่อน พลังหมัดอย่างยืดกับลิ้นสะบัดรัว กลับไปเป็นไข่ แม่โดนรัวขนาดนี้ปรืดห้าร้อย เอ็กซ์ พี หูอย่างเยอะ และแล้วในที่สุดเราก็ถึงเวลาในการ นี่ เจ้าลิงไก่ไซย่า เริ่มเล่นกันเลยละกัน โอ้โห มังกี้ดีรูฟี่ เอาชนะกันเถอะ ไก่มังกี้ดีรูฟี่ปะทะ ลิงไก่ไซย่าออร่าชมพู เราจะต้องเอาชนะให้ได้อย่า กระหน่ำมาเรียบร้อยอุ้ยไม่ได้ใช้ลูกบอลให้ทุกคนเห็นตั้งนานจัดการมันร่างกายแบบนี้ไม่มีทางฟื้นคืนชีพได้แน่นอนเออเป็นผุยผงไปแล้วเรียบร้อยผลปีศาจก็น่าจะช่วยไม่ได้เย่ level up ดี up มาอีกหนึ่งเลเวลเล่นมาอย่างนานกว่าจะ level up แต่ละเลเวลนี่ลำบากเหลือเกินโอ้โห ไก่กล้ามร้อยเปอร์เซ็นต์เลเวลเท่ากัน ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่กล้าม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อู้ออร่าเท่ากันแม่แบบนี้ไม่ต้องถามก็รู้ว่าใครจะชนะลาก่อนเพื่อนมัดรัวหุ้ยทุบฉันไม่โดนเอาไป ฮ่าฮ่าเหงื่อตกอ๋อเจ้านี่นี่เองที่เหงื่อตกเจ้าไก่กล้าม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอือเป็นไงล่ะเพื่อนลิ้มรสความเจ็บปวด ไปเลยจ้า ด่านลาวาครับผมเจอลูกเจี๊ยบโคตรไซย่า ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะโคตรลูกเจี๊ยบไซย่าหูยออร่าทองสว่างหวัดดีเจอแบบนี้เราก็ไม่ไหวเหมือนกันว้าวเมื่อกี้พูดอะไรแวบๆหืมเอื้อทีเดียว อุ้ยรู้สึกว่าเวลาเราตายนี่คู่ต่อสู้พูดอะไรมาเราจะไม่เห็นกันแบบว่าคนด่ากันใช่ไหมเฮ้ยน่าจะเป็นแบบนั้นมาด่านถัดไปโอ้โห ไก่ไซตามะไม่ไหวแล้วแบบนี้ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ไซตามะหัวเราะอะไรละเพื่อน เดี๋ยวก็โดนหรอกอย่า เราเนี่ยแหละไม่รอดเหือเห็นไก่ไซตามะนี่เราก็อยากจะเอาเจ้าไก่ไซตามะแม่มาสู้นกกระจอกเทศกันเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าไก่ไซตามะหนึ่งหมัดปะทะนกกระจอกเทศมาจัดไป critical แรงๆนี่แหละห้าสิบห้าล้านเฮ้ยทำบ่อยๆอู้เอาละตายซะเพื่อนเรียบร้อยอุ้ยนี่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ดวงตาอุ้ยจบง่ายจริงๆเจ้านี่ยังโหดอุ้ย ตอนนี้พี่ก็เก็บดวงตาได้เป็นแสนกันแล้วนะเมื่อไหร่จะมีไก่ใหม่ให้มาปลดล็อกรอกันอยู่นะเนี่ยโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะแม่ไว้พี่จะต้องไปเก็บเงินเพิ่มเติมกันก่อนอีกประมาณครึ่งหนึ่งแล้วจะมาอัพเจ้านี่เป็นเลเวลห้าน่าจะมีการเปลี่ยนออร่าให้แม่เข้มข้นมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บ ranking เพิ่มเติมด้วยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยคราวหน้าน่าจะได้อัปเกรดเลเวลเจ้านี่แน่นอนเดี๋ยวในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ